เดี๋ยววันนี้เรามารีวิว ปาเจโร่ตัวเหลี่ยมคันนี้ คันนี้จะเป็นปาเจโร่ตัวเก่านะ คันนี้ จะเป็นปาเจโร่ตัวเหลี่ยม คันนี้ก็เป็นสไตล์ที่ว่าติดแอร์แล้วก็ เบาะออก เป็น R 2คน สามารถนั่งข้างในได้นะคันนี้ นั่งแล้วห้อยขาอยู่ตรงกล่องนั้นได้เลย เดี๋ยวมาดูกัน ข้างหลังก็จะเป็นงานตัวนี้ก็จะเป็นงาน ไม้สนผสมไม้สัก อันนี้ตัวนี้ก็จะมีลิ้นชัก ตัวนี้ก็จะเป็นสเลดหมดนะ ตัวพวกนี้ เราก็ดึงออกมาได้เลยครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ คันนี้ ลูกค้าเน้นเก็บของกล่องใหญ่เลยครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ เราสามารถเก็บของได้เลยกล่องใหญ่ๆ ถ้าเราเลิกใช้เราก็ดันเข้าไปเลยครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ส่วนถ้าเกิดเราอยู่ข้างใน เราอยากจะ เอาของข้างใน เราก็สามารถเปิดเอาของข้างในได้ครับ ตัวนี้ อยู่ข้างในเราสามารถเปิดเอาของได้เลยตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็กระดานบนเห็นไหมครับ สามารถหงายคว่ำได้ ตัวนี้เราก็เลื่อนไปเลื่อนมาสุดนี้ได้ แล้วก็เลื่อนไปสุดนู่นครับ ตัวนี้เลื่อนไปสุด ตัวนี้สามารถนั่ง กับพื้นเอาขาลงกล่องนี้ได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ส่วนฝั่งนี้ก็ข้างบนก็จะเป็นไม้สักหมดเลย แผ่นบน ตัวนี้ก็เจ้าของ ได้บานพับเล็ก ๆ เป็นแบบนี้ก็จัดให้เป็นบานพับไป ตัวไหนก็เก็บของได้ เปิดเก็บของได้หมดเลยครับ ตัวนี้ ข้างในนี้ก็มีหลุมเก็บของได้อีกหลุมลึกๆเลยครับ ตัวนี้ ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ฝั่งนี้เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็มีที่เก็บของเหมือนกันหมดเลยครับ ทุกสองฝั่งที่เก็บของหมด ลูกค้าอยากได้บานพับเล็ก ๆ แบบนี้ก็ใส่ให้ ตัวนี้ก็เป็นแอร์24 โวลต์ เห็นไหมครับคันนี้ถอดออกได้หมดนะครับ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีฝาเปิดสองฝั่ง ฝาเล็กสองฝั่ง ฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็มีนะครับ ผมก็ทำสามารถล้วงตรงนี้ได้เลยครับ ตัวนี้ สามารถแยกออกได้ทุกชิ้น ส่วนตรงนี้ก็ มีที่เก็บหลุมลึกๆเลยครับ ทะลุออกไปเลยสองฝา งานเราจะเก็บหมดเลยทุกอย่างโหลดไม้หมดเลยเป็นหลุม ที่บอกว่าเมื่อกี้นี้ เราสามารถนั่งตรงนี้ได้เลยครับ นั่งตรงนี้หัวไม่ติดนะครับ เอาขาหย่อนลงไปนี้ได้เลย แล้วตรงนี้ก็เป็นโต๊ะนั่งกินข้าวนั่งทำงานได้เลยสองคนสบาย จะนั่งฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ หรือว่า เราขาหย่อนนี้ หรือว่าเราจะนั่งตรงนี้ก็ได้นะครับ นั่งตรงนี้เราก็เอากระดานนี้ออกก็ได้ เราก็มานั่งนี่ เห็นไหมครับ กระดานที่ออกมาอยู่นี่แล้วครับ อยู่ตรงนี้เลย เราก็สามารถนั่งนี้ ตรงนี้ก็เป็นที่ วางได้ แล้วนั่งฝั่งนู้นอีกคนก็ได้ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดู ผมก็ทำให้นั่งได้นะครับ เราจะมานั่งฝั่งนี้คนก็ได้ครับ นี่เห็นไหมครับ เรานั่งบนนี้เลย นี่ครับ ขาหย่อนตรงกลางอย่างเดียวเลยครับ ตรงนู้นหย่อนตรงนู้นก็ได้ เราสามารถเปิดฝาได้สองฝาฝาไหนก็ได้ เราจะหย่อนแบบไหนก็ได้นะครับคันนี้ คันนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่ง ที่ผมทำไว้ให้ พอดีอาเขาขาไม่ค่อยดีปวดขาเวลานั่งงอๆมากเลยต้องทำหย่อนขาให้ได้สามารถนั่งข้างในได้เลยคันนี้ คันนี้ก็ปีเนี้ยคันนี้ก็มีฟองน้ำให้หมดนะครับหุ้มเบาะให้ มีฟองน้ำด้วยครับคันนี้ เสร็จเรียบร้อยคันนี้ เตรียมออกเที่ยวได้เลยครับผม